สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้นะครับช่างเบสมีตัวนี่เลย จะเป็นตัว อะไรเอ่ยก็ดูบ้าง จะเป็นตัวการ์ดการ์ดจอเอาหล่น การ์ดจอนะครับ เป็นตัวการ์ดจอของตัว iMac นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอของ iMac ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็น iMac รุ่นเก่านะครับ เป็น iMac ตัวตัวหลังดำนะครับ ก็วันนี้ มันมีการ์ดเฉยๆ ตัว ตัวที่เป็นชิปการ์ดจอนะครับ อยู่นี่นะครับ ชิปตัวเก่าถอดออกนะครับ ชิปตัวเก่ามันเสียนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาวางชิป การ์ดจอกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าช่างเบสจะวางไงนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น ชิป การ์ดจอนะครับ เป็นชิปการ์ดจอ ของ เอ ที ไอ นะครับ ส่วนมากการ์ดจอของ macbook นะครับ macbook หรือว่า iMac นะครับ ของ Apple จะใช้ของ เอ ที ไอ เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ยังมีบางบางส่วนบางรุ่นที่จะใช้เป็นของ NVIDIA นะครับ ก็แต่อันนี้ จะใช้ของเป็น เอ ที ไอ นะครับ ค่ายของ เอ ที ไอ เอ เอ็ม ดี นะครับ อันนี้ rebond มาแล้วนะครับ ก็การ์ดจอเป็นการ์ดจอใหม่ที่ rebond มาเลยนะครับ ไม่ต้องมา rebond เพิ่มนะครับ สังเกตที่ rebond แล้ว ก็ปุ่ม ตะกั่ว rebond ก็ใช้ได้ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำการ ล้างล้างมันก่อน นี่ผมเก็บตะกั่วไว้แล้วนะครับ เก็บ เก็บตะกั่วของเจ้าตัว ที่อยู่ใน ในการ์ดนะครับ ในบอร์ดการ์ดจอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างล้างฟลัก ล้างล้างล้างคราบฟลักนะครับ ออกไป ผมจะใช้วิธีการที่ว่าใช้ผ้าคลุมลงไปนะใช้ผ้าคลุมลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ใช้แปรงเนี่ย ขัดขัดถูถูนะครับ ขัดถูถูมันออกไปครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเราก็ แปรงอ่ะ จะตรงนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้ผมลงฟักเยอะไปนิดนึง ฟักมันก็จะแข็งนะครับ วางการ์ดจอภายในห้านาทีเสร็จ จะเร็วไปหรือเปล่านะ ติดหรือว่า คลิปนี้จะเป็นคลิปที่วางเฉยๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆในการวางการ์ดจอ ซึ่งเราเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว มีชิป rebond แล้วนะครับ ฟักมันแข็งนะ ฟักมันแห้ง ต้อง ฟักมันนุ่มๆก่อน เราจะล้างคราบฟลักเก่าออกก่อนให้หมดก่อนนะครับ ใช้ผ้าจะเป็นผ้าที่เราเรียกกันก็เป็นที่นี่ใช้กันจะเรียกว่าผ้าเช็ด Apple Watch นะครับ เริ่มแรกเราเอามาใช้กับหน้าจอ Apple Watch นะครับ หลังๆเราก็มาใช้เช็ดบอร์ดด้วย เช็ดทำความสะอาดพวกคราบฟลักพวกนี้นะครับ มันออกดีมากเลยอะเกลี้ยง แล้วแต่คนใช้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เป็นมันก็ไม่เกลี้ยงครับโอเคครับ ตอนนี้เราล้างล้างฟักเก่าออกหมดแล้ว มันก็จะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาทา ทาฟักตัวใหม่เข้าไป ทาฟักอันใหม่ ทาบางๆครับ พู่กันค่อยๆป้าย ป้ายมันไปนะครับ ป้ายฟัก ฟักใหม่เข้าไปในตัวการ์ดจอนะครับ ในตัวบอร์ดของตัวการ์ดจอนะครับ เอ๊ะ ดู เก็บตะกั่วไม่หมดอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ จะไม่เก็บแล้ว แต่ผมจะใช้วิธีการเอามีดเนี่ยปาดหัวมันออก ค่อยๆปาดนะ มีอยู่เม็ดเดียว ค่อยๆเอามีดปาดออก ถ้าเกิดเก็บตะกั่วไม่หมดอ่ะ หรือว่าเก็บมันยังไม่ไม่เนียนหรือว่าตะกั่วมันยังปูดนูนขึ้นมา มันอาจจะมีตะกั่วมันอาจจะทะลักนะครับ ไปติดอาคาอื่นได้นะครับ เราก็ต้องทำให้ตะกั่วมันเรียบเนียนนะครับ เข้ากันหมดทุกเม็ด เรียบร้อย ผมก็ปาดตะกั่วที่มันนูนออกมาออกแล้วนะครับ โดยการใช้มีดนะครับ มีดหมอ ไม่รู้ว่า คนอื่นเรียกว่ามีดแบบนี้ว่าอะไรนะแต่ที่นี่เรียกกันว่ามีดหมอนะครับ เป็นมีดที่ว่ามีความคมในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเฉือนนิ้วก็น่าจะขาดได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราทาฟักไว้ที่ตัวการ์ดจอแล้วนะครับ มันจะมีตัว นี้ เมื่อกี้ทาฟักไว้ที่ ตัวตัวตัวการ์ดมันนะครับ เราจะทาฟักไว้ที่ตัวตัวชิป ชิปการ์ดจอนะครับ แยกแยกแยกกันนะตัวการ์ดการ์ดจอก็คือการ์ด มันจะอยู่ มันจะเป็นการ์ด แต่อันนี้ตัวนี้เรียกว่าตัวชิป ชิปการ์ดจอ ตัวพวก iMac นะครับ iMac รุ่นเก่าๆนะครับอย่างเช่น iMac ตัวตัวหนานะครับรุ่นที่มันเป็น รุ่นแม่เหล็กนะครับ รุ่นกระจกติดแม่เหล็กอ่ะมันจะเป็นการ์ดจอที่ มันถอดได้ครับมันจะเป็นการ์ดจอเหมือนแบบ เหมือนการ์ดจอโน้ตบุ๊กของไอตัว เอ็ม เอส ไอ สมัยก่อนนะครับที่ว่ามันจะถอดเปลี่ยนได้ คล้ายๆกันเลยนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่า มันเสียเราก็สามารถเปลี่ยนทั้งการ์ดได้เลยนะทั้งใบเลย โดยที่ไม่ต้องมาเปลี่ยนชิปในการ์ดอีกทีหนึ่งแต่ว่าราคาของตัวการ์ดมันเลยมันจะแพง มันจะสูงนะครับ ซึ่งเราซ่อมแบบนี้เราจะซ่อมได้ถูกกว่านะครับแล้วก็ ลูกค้าก็จะซ่อมถูกกว่าด้วย โอเคทาฟักคร่าวๆไปประมาณนี้นะครับ เนี่ยหน้าตาของการ์ดมัน วิธีดูขาเราจะวางไงได้ มันเหมือนดูเผินๆมันก็เหมือนกันหมดเราจะวางยังไงให้มันตรงนะครับ วาง เนี่ยดูดูแบบ แบบไม่สังเกตนะมันก็จะแบบเป็นปุ่มอะไรยิบยิบยับยับเหมือน เหมือนกันหมดเลยทุกด้านเลยแต่ว่า มันจะมีจุดสังเกตอยู่นะครับก็คือว่าจุด จุดนี้นะครับ มันจะมีแบบเหมือนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหัวตัดนะครับมันจะตัดออก เป็นเป็นเป็นแบบเนี้ย นะครับ ก็แสดงว่าตรงนี้ก็คือขาหนึ่งนะครับขาที่จะบอกทิศทางการวางของตัวชิปนะครับ แล้วก็ในตัวของชิปการ์ดจอนะครับ เนี่ยตัวชิปการ์ดจอมันก็จะมีสามเหลี่ยมนะครับ ที่บอกว่าตัวนี้ เราต้องวางการ์ดจอสามเหลี่ยมเนี่ยให้ตรงกับตัว ที่มันแหว่งไปนะนะครับจะมีสามเหลี่ยมอยู่ เป็นเป็นสัญลักษณ์ mark ไว้ว่าเราต้องวางแบบนี้นะครับ เราเราก็ด้านนี้เห็นนะครับมันก็จะมีสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ นี่ สามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เราก็ ตัวสามเหลี่ยมในตัวการ์ดจอนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะวางตามโลโก้มันไม่ได้นะ เนี่ยถ้าเกิดวางวางแบบนี้ไม่ได้ครับ วางบางทีวางได้นะแต่ว่าเครื่องอาจจะเปิดไม่ติดแล้วบางทีอาจจะช็อตไปเลยนะครับขามันไม่ตรง ก็อันนี้เราก็คว่ำโลโก้ เอ ที ไอ มาลงมานะครับแล้วก็ให้ตัว ตัวสามเหลี่ยมตัวนี้กับตรงนี้ตรงกันนะครับ ก็ ค่อยๆเอาไปวางเล็งให้ดีครับเล็งให้มันตรงกับ ตัว เบ้ามันนะครับ ตัวการ์ดจอ iMac มันจะดีอยู่อย่างมันจะมีเส้น มันจะมีเส้นตีให้บอก ยกมาให้ให้ดูไหมมันจะมีเส้นครับมีเส้นมีแนวบอกว่าเราต้องวางให้ตรงเส้นนี้นะ นะครับมันจะมีเส้นแนวบอก แต่ถ้าเป็นของ MacBook นะ ในบอร์ด MacBook นี่ไม่มีนะครับเราต้องมาเล็งกะระยะเองนะครับไม่งั้นเราก็ทำ mark ขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเกิดในโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กมี มีเส้นบอก อ่านี่เราวางไว้แล้วนะครับ ดูเล็งให้มันตรงนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงมันก็จะไม่ติดนะครับ นี่อาจจะตรงตรงแล้วแต่ไม่ติดก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดวางตรงแล้วไม่ติดก็อาจจะตัวเป็นตัวการ์ดจอไม่ดีหรือว่าตัว ตัวชิปการ์ดจอไม่ดีนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นช่างเบสนะครับเนี่ยวางไม่ดีครับ ก็เดี๋ยวเราไปเข้าเครื่องยกชิปนะครับ
ขนมนมเนยก็ซื้อมาแค่นั้นเอง รอราคาเก้าร้อยแปดร้อย ไม่ใช่ไอ้ที่ซื้อมาพันหนึ่งนะรอราคาเก้าร้อยแปดร้อยก่อน
พี่เอกเห็นหรือยังทองคำเขาอะ
โอ้ยพี่ดูทั้งคืนไม่ต้องกลัวหรอก มองปุ๊บรู้ราคาเลย
เฮ้ย
จริงๆเป็นคนดูแล้วจำแม่น
ยาขาวเท่าไหร่ยาขาว
หมื่น สามแล้วมั้ง
เขาไปจับที่ไหนมาห้าพันวะเฮ้ย
เฮ้ย รวมรวมกัน เฮ้ยห้าพันที่ไหนแล้ว
ฮะเก๊ครับเก๊ครับ พอโพสไปทุกคนทักมากันเต็มเลยโอ้โหเปิดดู
ไม่มีโค้ด ออกข้างวัดไม่ออกวัดออกข้างวัด
โพสไปทุกคนคอมเมนต์เต็มเลย
อ่ากล้องตามมานะครับ มือก็อาจจะชู้นานไปหน่อย นี่นะครับ ตัวเครื่องยกชิปของเรานะครับ มันก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ ตัว การ์ดจอตัวการ์ดจอของเรานะครับ ตัวพระเอกของเราอยู่อยู่ในเครื่องยกชิปแล้วนะครับ เครื่องเครื่องวางชิปยกชิปของของเรานะครับ เสร็จแล้วนี่ของเราจะมีหน้าปัดบอกแสดงผลนะครับ มีปุ่ม start ตอนนี้เราวางวางดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมากด start สตาร์ทเครื่องนะครับ เราก็ วางการ์ดจอมันลงไปนะครับ กด นี่ กดไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็รอ รอให้ตัว ตัวชิปมันลงนะครับ หามุมก่อน ตกไหมเนี่ย วางวางไงได้ วางนี้แล้วกันนะ อืม โอเค ทีนี้เราก็ รอนะครับ รอให้อุณหภูมิมันเข้าที่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ การ์ดจอมันก็จะลงไปเองนะครับ เมื่ออุณหภูมิมันได้ที่นะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองขยายขยายเข้าไป ถ้าเกิดอุณหภูมิเข้าที่ตัวตัวการ์ดจอมันก็จะ ลงลงเข้าไปใน ตัวชิปการ์ดจอมันก็จะลงเข้าไปในตัวตัวการ์ดจอนะครับ บอร์ดของการ์ดจอ สั่นเดียว กล้องมันสั่น ไม่เป็นไร
ก็ ถ้า
โอเค อันนี้การ์ดจอก็ลงมาแล้วนะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวเราก็รอรอให้ให้ลมเย็นมันเป่า เป่าให้การ์ดจอเย็นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบในการวางการ์ดจอนะครับ ไม่ไม่มันเป็นโทรศัพท์กันกันความร้อน แต่ตอนนี้มันไม่กันสั่นครับ ดูดูดูในกล้องนี้ชัด ดู วันนี้เราก็รอนะครับ รอให้การ์ดจอมันเย็นนะครับ นี่ดูเครื่องยกชิปของเรานะครับ มันก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับอุ้ย มันมันเด้ง นี่เครื่องยกชิปของเราก็จะมีอุณหภูมิบอกนะครับ เราก็ รอให้อุณหภูมิมันเย็นสักประมาณสักสี่สิบสามสิบนะครับ แล้วเราก็จะมือหยิบมันมาดูเช็คว่ามันลงดีไหมนะครับ โอเคตอนนี้อุณหภูมิก็ เริ่มเย็นแล้ว ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันมันเย็นได้ที่มาแล้วเดี๋ยวเครื่องมันจะตัดดับเองนะครับ อ่าเครื่องดัดตัดดับไปแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวการ์ดจอของเราวางไปที่ เรียบร้อยแล้วนี่มาดูกันว่า มันลงไหมนะครับวิธีสังเกตง่ายๆก็คือว่า เราเอากล้องเนี่ย ส่องส่องดูนะครับ ว่ามันเป็นเป็นตะกั่วเป็นเป็นเม็ดไหม แต่ว่ากล้องมันมองไม่เห็นนะ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้การ์ดจอก็วาง ลงสนิทดีแล้วนะครับ นี่ การ์ดจอของ เอ ที ไอ นะครับ ชิปการ์ดจอของ เอ ที ไอ ในตัวการ์ดจอของตัว iMac นะครับ iMac สภาพ iMac ของเราก็นี่ อยู่นี่ครับเครื่องเครื่อง iMac หลังดำของเรา นี่รื้อไว้อยู่ครับไม่รู้บอร์ดหายไปไหนแล้ว การ์ดจอเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะลองมา test กันนะครับกับเครื่อง iMac อีกทีหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ช่างเบสก็จบคลิปในการ test ไม่ใช่ test คลิปในการทำการ์ดจอนะครับวางการ์ดจอไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ก่อนจากไปนะครับช่างเบสจะขอฝากร้าน ร้าน Smile IT นะครับร้าน Smile IT จะมีอยู่สามสาขานะครับสาขาแรกจะเป็นสาขา Terminal Twenty One นะครับสาขาสองจะเป็นสาขา Mega Bangna นะครับแล้วก็สาขาสามจะเป็นที่สาขา Union Mall ครับก็ คลิปนี้ช่างเบสก็ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ